พา FC เอาหน่อไม้ฝรั่งไปขายนะคะ วันนี้หน่อไม้ฝรั่งไปส่งข้างบ้าน ขณะนี้เป็นเวลา9 โมงเช้า 9 โมงเช้า นี่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
โอ้
ยังไม่ถ่ายให้ดูหรอก เมื่อคืน เจอ พายุถล่ม <laughs> พายุฝน พายุฝน ฝนมาอย่างเดียวนะ <laughs> หญ้าเยอะล้มหมดเลย ทำไมกล้องยายมันมัวจัง ไปขายหน่อไม้ฝรั่งกันนะคะ <laughs> ได้กำไรอีกแล้ว วันนี้ได้กำไรอีกแล้ว <laughs> ได้กำไร2 ยูโร 50 หน่อไม้ฝรั่ง5 ยูโร ไข่2 ยูโร 50ได้มา10 ยูโร <laughs> รวยรวยรวยเยตะ ไป เทนเทนเทนรวยรวยรวย ได้กำไร โอ้โห ตัด เคลียร์หญ้าออกจากบ้าน ไป สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เพื่อนๆ เมื่อคืนพายุฝนตก <laughs> พายุฝนตกกระหน่ำเลย เนาะ หญ้าเยอะยายล้มหมดดู แฟนยายเขามาขนของยายออกหมดเลย เขาจะทำความสะอาดเกะกะ <laughs> วันก่อนเกะกะในบ้านยายยกจะออกจากในบ้านมาไว้ตรงนี้ เกะกะเขาอีกแล้วนี่ เขาจะทำความสะอาดนี่ เอายงเอาหญ้าออก เนาะเขามาขนย้ายของยายไปไว้ในสวน <laughs> บางอย่างเขาก็ขยับไปไว้ด้านโน้นนี่ ดูดิ ฝนตกวันเดียว ดูตัวทากมันมากินใบยายมะเขือ <coughs> เดี๋ยวยายก็จะขนไปทยอยขนไปปลูกแหละวันนี้เนาะ ทยอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เขาขนในกระถางใหญ่ๆไปนะในสวนหมดแล้ว อันนี้เขายก แบบขี้เกียจยกว่างนี่ นะนายยายจะไปอัปเดต หญ้าให้ดูนะล้มระเนระนาดหมด แต่ขอเนี่ยผูกพวกนี้ก่อนเนี่ย แฟนยายก็ให้ผูกพวก องุ่น พวกกุหลาบเนี่ย นายยายจะผูกก่อนนะเนี่ย มันเกะกะทางเดินตัดออกมั่งแล้วนี่ นี่จะผูกอันนี้ขึ้นหน่อย แล้วมาผูกองุ่นกันเนาะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆนายยายจะพาไปดูในสวน นี่ ก็ไปเที่ยวชายหาดนะคะ ชายหาดชายทะเล เนาะเนี่ยเดี๋ยวไปปลูกผักในสวนเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวยายจะมาเกี่ยวหญ้าแถวนี้เนาะรอโบตันดอกออกดอก อีก2 วัน 3 วันก็จะออกดอกแล้วนะคะ นี่ เนาะ ก็ประมาณนี้ซุ้มองุ่นของเรา ซุ้มองุ่นนะคะ องุ่นก็ ปีนี้ผลไม้ทุกอย่างไม่ค่อยออก ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยติดลูก แต่ว่าเยอะแยะสำหรับเราสองคนนะคะ นี่แฟนยายมาทำการกวาดล้างแล้วค่อยยกไปปลูกกันเนี่ย พวกนี้เนาะ นี่ดู ดอกไอ้นั่นก็ร่วงหมดแล้ว <laughs> อันที่บานก่อน เห็นไหมเนี่ย มันล้มระเนระนาดเลยเนี่ย ถ้าฝนตกนี่ เราต้องมาคอยผูกเขา เนี่ย ที่ยายเกี่ยววันนั้นดูดิ ขึ้นเต็มเลย นี่นะคะ ก็จะประมาณเนี้ย ร่มเล็กๆ สีเขียวนั่นเอาไว้กันแดด เพราะว่ามันอันนั้นได้เนาะ เนี่ยเอาไว้แบบว่าแดดเวลามันไม่ตรง เพราะเรามันทำให้มันงอได้นะ เออ นะ ไปดู เดี๋ยวจะพาไปดูสวนผักหน่อยหนึ่ง พาไปดูหญ้า ล้มระเนระนาดหมดเลย ฮะ เนี่ยรอให้ดอกโบตันพวกนี้มันบานก่อน มันจะ โอ้โห สวยมากเลยเพื่อนๆ เนาะ นี่จริงๆ แฟนยายใช้เครื่องตัดหญ้าตัดออกหมดนะ ถ้าเราไม่เสียดายดอกไม้นะ เอาไว้แต่ดอกโบตันดอกอะไรให้มันสวยงาม อยากให้มันสวยงามก็ตัดได้เนี่ย แต่ว่ายังว่าแหละเนาะ ดอกไม้ป่าเนี่ย มาดูนี่สิ นี่ยายเอาจากสวนมาปลูกเห็นไหมนี่ ถ้าเราตัดมันก็ไปหมดนี่ ไอ้ดอกขาวๆ นี่ ดอกขาวๆ นี่ ทุกปียายก็ใช้เกี่ยวเกี่ยวเอา เห็นไหมเนี่ย ไอ้นี่ก็ดอกไม้นะเนี่ย ไอ้หญ้าตั๊กแตนเนี่ย ก็ดอกไม้นะเพื่อนๆ นี่ถ้าตัดเขาก็ไปหมด เดี๋ยวค่อยดูนะ เวลาเขาออกดอกมันก็สวยนะ อันนี้ก็ดอกผีเสื้อนี่ เนี่ยบาน เดี๋ยวยายจะถ่าย เนี่ย ถ้าอยากให้สวยยายก็ต้องใช้มือเกี่ยวเอาแต่หญ้าออก เกี่ยวตรงนี้ทีตรงนั้นที แต่ปีนี้ทำไม่ทัน ปีนี้โอ้โห ทำไม่ทันจริงๆ เพราะว่าอากาศมันไม่ให้น่ะ เห็นไหม มันหนาว หนาว หนาวแล้วก็ฝนตก พอฝนตกแล้วมาร้อน ร้อนแล้วก็ทำไม่ทัน นะ ไปดูหญ้า แฟนยายจะ พรุ่งนี้อาจจะตัดหญ้า เพราะว่ามันจะหยุดตก 4-5 วัน นี่มุมนี้ที่ยายเกี่ยวหญ้าเห็นไหม มันออก <laughs> มันสวยนี่ เดี๋ยวดอกป๊อปปี้ ดอก โอ้ แต่มันไม่ค่อยมีปีนี้น่าเสียดาย นี่ไงดอกป๊อปปี้นี่ ทหารผ่านศึกนี่ มันขึ้นเองธรรมชาติ เนี่ย ตรงที่ยายเกี่ยววันก่อนเห็นไหม เต็มอีกแล้ว อันนี้เอาออกมาจากสวนมาปลูก เห็นไหมนี่ อันนี้ก็ดอกไม้นี่ยังไม่ออกดอก นะอันนี้ก็โบตันเห็นไหมยังไม่ได้ผูกเห็นไหม ต้องผูกเขาถึงจะอยู่เป็นช่อใกล้จะบานแล้ว เห็นไหมอ่ะมันก็เหมือนธรรมชาติเนี่ยเดี๋ยวดอกป๊อปปี้บานจะสวย มันจะขึ้นเอง เห็นไหมนี่ มันก็ผสมประสานกันไปเนาะมันก็ ถ้ามองให้สวยมันก็สวยเนาะ ถ้ามองไม่ให้สวยมันก็รก <laughs> พี่หมื่นโบกมือบายบายอย่าถ่ายนะอย่าถ่ายนะเหนื่อยร้อนอากาศร้อนมันเหนื่อยไว เนาะ ไปนี่ ดูสิหญ้าล้มหมดเลย ล้มมันก็ไม่สวยแล้ว อันนี้กุหลาบป่านะคะเนี่ยที่ยายทำเก็บมาทำ ชาทำ เซรั่ม นี่ดู ล้มระเนระนาดหมดเลยนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาจะลุกหรือเปล่า จะตัดละ ตัดไปมันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมก็ ร้อนแล้วมันก็จะไม่ค่อยขึ้นสวยแล้ว หน้าร้อน นะ เห็นไหม นี่ <laughs> ลมไม่เป็นท่าเลย เนาะวันนี้ก็หมดวันไปแล้วครึ่งวันมาตอนเช้าก็ เอาหน่อไม้ฝรั่งไปให้ข้างบ้านไปส่งข้างบ้านก็ มองเขาชวนคุยนู่นคุยนี่คุยไปนะคุยมาก็ หมดเวลาไปแล้ว <laughs> โอ้ยเนี่ยฝนตกตกอย่างนี้นะเพื่อนๆผักสวย ทั้งผักทั้งหญ้าแหละ นี่แฟนยายเขาขนมา เดี๋ยวตอนเที่ยงเลยยายจะมาปลูกตอนนี้ ได้เวลาไปทำกับข้าวแล้ว เห็นไหม อันนี้สวยมากเลยเนี่ย ขึ้นช่ายไทยเรานะเอาไว้ยำเนาะ โอเค มันดูหน้ามือเป็นหลังมือเลยจากเมื่อวานอะไรอะไรก็เหี่ยวถั่วลันเตาก็เหี่ยว มาวันนี้ ถั่วโอ้ยถั่วขึ้นแล้วเอ้ยอันนี้ก็จะออกดอกแล้ว ต้นมันฝรั่งนะคะเพื่อนๆนี่จะออกดอกแล้ว มันฝรั่ง นะ ดูสิ ดูสตรอเบอรี่ยายดิโอ้ย เดี๋ยว <laughs> หน้าบ้านไม่ได้ทำหรอกนี่เดี๋ยวหาสตรอเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนๆเฮ้ย อะไรเนี่ย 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 มันผิดพลาดประการใด มันผิดพลาดประการใดเพื่อนๆอยู่ในสวนทุกวันทุกวันเฮ้ย ยายนึกว่าใบเฮ้ยเพื่อนๆ <laughs> มันผิดพลาดประการใดเนี่ย เฮ้ย อยู่ในสวนทุกวัน เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย อยู่ในสวนทุกวัน เอ้า แดดมันร้อน มันมาพรวดพราดพรืบเลยอ่ะเพื่อนๆ พรวดพราดพรืบอะไรโต๊ะ แค่ลูกเดียวเห็นก็ดีใจแล้ว เฮ้ย เอ้ย ยายต๊ะ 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 โอ้ย นี่ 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 แต่ว่าเพื่อนๆ ถ้าฝนตกตกนะ มันจะเน่า มันจะเน่านะ แต่ไม่เป็นไร เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย ไม่น่าเชื่อ เพื่อนๆ เห็นพร้อมกันเลยอะ เอ้ย เห็นพร้อมกันเลยอะ เอ้ย มันมาได้ยังไงเนี่ย โอ้ย มาดูหญ้า มาเห็นสตรอเบอรี่ เฮ้ย โอ้ย เหนื่อย เห็นสตรอเบอรี่ตกใจ นี่ไงดอกป๊อปปี้ เพื่อนๆ เห็นไหม มันเข้าบานมันก็สวยเนาะ ส่วนอันนี้คาราเมล คาอะไรนะ ที่เขาทำชานะ คาโมไมล์ คาราเมล คาราไมล์ อะไรก็ไม่รู้ เรียกไม่ถูก เรียกเอาเองเด้อ <laughs> ที่เขาทำชานะ เฮ้ย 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 โอ้ย ไปทำกับข้าวกิน เดี๋ยวยายจะมาปลูกผัก เนี่ย เดี๋ยวทีนี้จะมาทำสตรอเบอรี่ก่อน ก่อนที่มันจะสุก มองไม่เห็นสตรอเบอรี่เนาะ ถอนหญ้าเนี่ย นั่งถอนมาอย่างที่ยายนั่งถอนวันนั้นนะเพื่อนๆ ใช้จอบไม่ได้แล้ว ตอนนี้ใช้จอบไม่ได้เนี่ย นี่นะ ทำเหมือนยายทำตรงนี้ นี่ อะไรอะ เมื่อวาน มา เมื่อวานซืนเพื่อนๆ ยายมาทำสตรอเบอรี่ตรงนี้ ทำไมไม่เห็นมันสุกอ่ะ โอ้ย มันแอบสุกเนี่ย ตรงที่ทำตรงนี้ แถวนี้สตรอเบอรี่ป่ากับสตรอเบอรี่ไม่ป่ารวมกันนะคะ มันจะสงสัยมันจะผสมพันธุ์กัน <laughs> นี่สตรอเบอรี่ป่า <laughs> โอ้ย ตอนปลูกมันตัวเล็ก เห็นไหม ตอนยายขุดมาปลูกเนี่ย แขนงมันเล็กๆ อุ้ย เล็กกว่านี้อีก แล้วแดดร้อนร้อน ยายมาปลูก ยายนึกว่าเขาไม่รอด ก็เลยเอาสตรอเบอรี่ธรรมดามาแซม โอ้โห ถอนสตรอเบอรี่ธรรมดาทิ้งบ่ เออ เดี๋ยวเก็บผลออกก่อน นี่เขาอยู่ของเขาอย่างงี้ หรือว่าเดี๋ยวจะเอาไปปลูกอีกร่องหนึ่งใหม่เนี่ย แขนงเขา เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ยายอยากทำให้มันสะอาดแบบนี้เลยนะ อยากทำ <laughs> อยากทำ แต่ว่ามันทำไม่ทันเนาะ ดูดอกไม้ฝรั่งก็ โอ้ ยาวอีกแล้ว ดูดิ เมื่อวาน ขนาดเมื่อวานเนี่ย ยายตัดไปให้ข้างบ้านเมื่อวาน ถ้าใครเห็นคลิปเห็นปะ ที่ยายมาตัดไปทำอะไรกินอะ ไปแกงใช่ไหม ดูดิ มันไม่ค่อยเยอะแต่มันก็ยาว เนาะ ไปไปเพื่อนๆไป เข้าบ้านกันไปทำกับข้าวกิน เอาให้ถั่วนิดนึง ถ่ายถั่วนิดนึงนี่ถั่ว มารอลุ้นกัน ถั่วไทยเรานะคะอันนี้ นี่ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว อันนู้นถั่วฝรั่งนู่น เออ ถั่ว อ้าย เหนื่อยแทนยาย <laughs> เหนื่อยแทนยายไหม <laughs> เห็นไหมคนบอกให้ทำอย่างงู้นให้ทำอย่างงี้ให้ทำอย่างนั้น โอ้ย บางคนก็บอกให้เอาพลาสติกมาปู โอ้ย บางคนก็ทำให้ทำโรงผัก อุ้ย มันพูดได้นะเพื่อนๆ มันทำยาก มันต้องใช้ งบประมาณ <laughs> มันต้องใช้งบประมาณ แล้วอยู่เมืองนอกเขาไม่ได้ทำแบบ ชุ่ยๆลวกๆแบบเรานะเมืองนอก เออ ทำอะไรเขาต้องทำแบบ ให้มันมาตรฐาน ให้มันแบบ ดูสวยงาม ตอนแรก 2 ปีที่แล้วแฟนยายยังคิด ซื้อเห็นมันถูก ซื้ออะไรนะ บ้านผัก บ้านโรงผักอะนะ โรงกระจกเล็กๆอะนะ เกือบจะซื้อแล้ว หาที่ตั้ง หาที่ตั้งตรงไหน เอาเพื่อนๆคิดดูหาที่ตั้งตรงไหน ตั้งแถวนี้ไม่ตั้งแน่ มันมองมาจากบ้านดูไม่สวยงาม ผลสุดท้ายแฟนยายจะไปตั้งตรงนู้น โอ้โห อยู่สักไกลบ้านเลยเนาะ <laughs> แล้วก็เขาให้เลือกว่า แฟนยายให้เลือกว่า ตรงโน้น หรือไม่ก็ ตรงนี้ เออ มันไปคนละที่คนละทางกันเลย ยายก็เลย ผลสุดท้าย ไม่ซื้อ ไม่ส่ง ไม่ซื้อหรอก เพราะเราอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้อยู่นี่ด้วยแหละเพื่อนๆเนาะ เราแบบ เรา คือเขาใช้แบบเดือนพฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา มีนา อะไรอย่างเงี้ย ที่ว่าโรงผักส่วนมากที่เขาใช้กัน แต่ช่วงเดือนนั้นยายต๊ะกลับเมืองไทยอะเนาะ ก็เลยแบบ เออ ไม่ต้องซื้อดีกว่าเนาะ ไปเพื่อนๆ ยายขอเข้าบ้านไปทำกับข้าวกินก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะ อุ้ย เจอสตรอเบอรี่สุก <laughs> ดีใจ ดีใจ ไป คิดถึง คิดถึง เจอกันใหม่นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเก็บสตรอเบอรี่กันอีกไม่นานเกินรอนะคะ ก่อนจะไปดอกไม้สวยๆมาฝากนะคะ นี่ดอกไม้สวยๆมาฝาก